บิดโป้มือ พลิกแต่โป้มือเฮาคือเฮาพลิกหวีนี่ แต่ว่าให้แน่น หนักแน่น หนักแน่น บิดให้แน่นๆ เพราะว่าไดร์ผมผู้ชายเราจะยกโคนให้มันตั้ง จะได้ดูเหมือนผมเยอะ ค่อยไล่ระดับขึ้น ไดร์เราก็ขยับไปตามแปรง ไปชิดแปรงยิ่งดี เอาไดร์ไปชิดแปรงยิ่งดี นี่เขาเรียกว่า เราทั้งเป่าให้มันแห้งทั้งเซ็ตทรงไปด้วย เออ นั่นละ เร็วๆ จังซั่นล่ะครับ แม่น แล้วก็หวีปาดผมดูด้วย ปาดดูถ้ามันเปียกแล้วก็ไดร์ใหม่อีกรอบนึง
แห้งแล้วค่ะ
หืม
แห้งแล้วค่ะ